ครับสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ อี พี นี้นะครับผมจะมาแนะนำตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเม็ดแดงราคาไม่เกิน สามสิบ เอ็ม นะครับจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับจะตึงหรือเปล่าจะเซฟดีหรือเปล่าครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับนะก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจเติม part เสริมนะครับนะ part ของคาฟูนะครับนะก็สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะ add ไอ ดี Line ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับผมนะส่วน part หลักนะครับนะแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผมนะใครที่สนใจทักไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับก็วันนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับนะคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากๆนะครับนะสำหรับพี่น้องนะครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจเข้ามานะครับนะโอเคครับก็ เอาเป็นว่าผมก็จะพยายามเอ่อกลับมาทำคลิปแบบนี้เป็นประจำให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับผมนะก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับนะสำหรับคนงบน้อยงบไม่เกิน สามสิบ เอ็ม แต่ว่าได้เม็ดแดงนะครับนะเราจะพาไปดูว่ามีตัวไหนกันบ้างน่าใช้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยนะครับนะแต่ละตัวนะครับผมบอกเลยว่าตึงๆทั้งนั้นนะครับเจอบ่อยมากที่สุดด้วยนะครับผมนะเซฟดีด้วยนะครับผมนะ ตัวแรกเลยนะครับนะเชดนี่นะครับจะมีทั้งหมดสองร่างนะที่ผมเอามาแนะนำนะครับผมนะก็จะเป็นร่างของยูโรป้านะก็แล้วก็ร่าง ที โอ ที เอส นะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีงบเยอะขึ้นมาหน่อยนะผมแนะนำว่าให้เล่นร่าง ที โอ ที เอส นะครับนะอ่าเชนนี่นะครับผมนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง ร่างนี้ก็การพุ่งตัวอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คุมตำแหน่ง เก้าสิบสอง นะครับนะการรับบอล แปดสิบเก้า ตอบสนอง เก้าสิบสาม นะครับ ในส่วนของค่าพลังงานของผู้รักษาประตูนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะคุณสมบัติก็เหมือนกันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับผมนะ ราคาเม็ดแดงนะครับผมนะอยู่ที่เท่าไหร่เองนี่ ประมาณ สิบเจ็ดจุดสอง เอ็ม นะครับผมนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบหก ได้เม็ดแดงนะครับผมนะหรือใครที่มีงบเยอะๆจัดเม็ดส้มเลยก็ยังได้นะครับผมนะบอกเลยว่าเทรนสามสิบนี่ตึงๆแน่นอนนะครับผมนะเชดนี่นะครับมีสองร่าง ร่างนี้ก็ เม็ดแดงราคาเท่าไหร่อ่ะอาจจะเกิน สามสิบ เอ็ม ไปนิดนึงนะครับผมนะก็ประมาณสัก สามสิบสี่จุดสี่ เอ็ม นะครับผมนะแต่ก็ตึงๆเหมือนกันนะครับสำหรับร่าง ที โอ ที เอส นะครับผมนะอ่ะ ตัวต่อไปนะครับ นอยเออร์ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง นะครับ ก็การพุ่งตัวอยู่ที่ แปดสิบเก้า คุมตำแหน่ง เก้าสิบสาม การรับบอล เก้าสิบ ตอบสนอง แปดสิบเก้า นะครับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับผมนะ นอยเออร์นะครับราคาเท่าไหร่นะครับผมนะเม็ดแดงนะครับราคาแค่ ยี่สิบสามจุดเจ็ด เอ็ม เท่านั้นนะครับบอกเลยว่าตึงๆนะสำหรับนอยเออร์นะครับผมนะเพราะว่า คือพวกนี้ เอ ไอ มันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับผู้รักษาประตูพวกเนี้ยระดับนี้คือ เอ ไอ มันดีอยู่แล้วนะนอยเออร์นะครับ ไม้ไม่ยองนะครับผมนะเม็ดแดงราคาเท่าไหร่นะครับเม็ดแดงราคาอยู่ที่ สิบหกจุดแปด เอ็ม นะครับบอกเลยว่าราคาถูกมากๆนะครับนะแล้วก็น่าใช้จริงๆนะครับผมนะอ่า ไม้ไม่ยองนะครับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับการพุ่งตัวเก้าสิบคุมตำแหน่งเก้าสิบนะครับการรับบอลแปดสิบเจ็ดตอบสนองเก้าสิบสี่นะครับผม ใครที่ชื่นชอบนะครับไปจัดกันได้เลยนะครับนะเม็ดแดงราคาอยู่อยู่แค่ สิบหกจุดแปด เอ็ม เท่านั้นนะครับนะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับลูนินนะครับผมนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสองนะครับตัวนี้ผมก็เจอบ่อยนะในเอ่อรู้สึกว่าน่าจะ เอช วี เอช กับ วี เอส เอ นะครับนะคือเจอบ่อยแล้วก็เซฟดีด้วยนะครับนะคือส่วนใหญ่ที่ผมเจอคือจะเจอเม็ดส้มเทนสามสิบ คือ เอช วี เอช แต่บอกเลยว่าโดดบินดีมากๆนะสำหรับลูนินนะครับผมนะอ่า ใครที่ชื่นชอบนะครับไปจัดกันได้เลยนะบอกเลยว่าตัวนี้เซฟดีแน่นอนนะครับการพุ่งตัวเก้าสิบสี่คุมตำแหน่งเก้าสิบสี่การรับบอลเก้าสิบเอ็ดตอบสนองเก้าสิบหกนะครับนะ ส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับผมนะ เม็ดแดงราคาเท่าไหร่นะครับนะเม็ดแดงราคาเท่าไหร่นะครับยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เอ็ม ก็แล้วกันนะครับราคาประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่งบเยอะนะครับก็เพิ่มงบได้อีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับราคาต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า เอ็ม นะครับนะเทรนสามสิบนะใช้ เอช วี เอช บอกเลยว่าโคตรดีนะครับนะเซฟดีแน่นอนนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับโคเบลนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสองนะครับเม็ดแดงราคาเท่าไหร่นะครับเม็ดแดง สิบเก้าจุดสอง เอ็ม นะครับ สิบเก้าจุดสอง เอ็ม ถือว่าน่าใช้นะผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนรูปภาพสักทีนะจริงๆมันมันควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับนะคือเออมันยังเป็นรูปบัตรประชาชนอยู่เลยนะครับผมนะ โคเบลนะครับการพุ่งตัวอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดคุมตำแหน่งเก้าสิบเอ็ดการรับบอลแปดสิบเก้าตอบสนองเก้าสิบสี่นะครับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับใครชอบก็ไปจัดได้เลยนะครับตอนนี้ผมก็ใช้โคเบลอยู่นะร่าง ที โอ ที เอส นะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบหกนะน่าจะเก้าสิบหกนะครับนะ ตัวต่อไปนะครับทีโบกูตัวนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับยังใช้ได้อยู่ยังเซฟดีอยู่นะครับนะ เม็ดแดงราคาเท่าไหร่นะครับแต่ก็อาจจะแรงนิดนึงนะครับนะต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ เอ็ม นะครับราคาอาจจะแรงไปนิดนึงนะแต่ถ้าใครที่ชื่นชอบจัดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าราคามันแรงไปมาจัดพวกเอ่อโคเบลก็ได้นะไม้ไม่ยองก็ยังดีนะครับผมนะก็คุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนกันนะครับผมนะ กูตัวนะครับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับการพุ่งตัวแปดสิบเจ็ดการคุมตำแหน่งอยู่ที่เก้าสิบสองการรับบอลเก้าสิบเอ็ดตอบสนองอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับผมนะอ่าใครชื่นชอบก็ไปจัดกันได้เลยนะถ้าเกิดว่ามีร่างใหม่ก็รอร่างใหม่ก็ได้นะครับผม ตัวต่อไปนะครับอาริซอนนะครับนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะแรงอยู่เหมือนกันนะครับนะ เม็ดแดงอ่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับเม็ดแดงอยู่ที่ต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด เอ็ม นะครับนะสูงสุดอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ เอ็ม นะครับก็ไม่แรงนะครับนะร่าง ที โอ ที วาย ยังใช้ได้อยู่นะครับนะอ่า ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครับการพุ่งตัว เก้าสิบสี่ การคุมตำแหน่ง เก้าสิบแปด การรับบอล เก้าสิบสาม การตอบสนอง เก้าสิบเจ็ด นะครับนะสำหรับอาริซอนเบเกอร์นะครับนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเชสนี่นะครับแนะนำไปแล้วนะครับนะ ผมก็เคยรีวิวไปอยู่เหมือนกันนะครับนะ สำหรับร่างนี้นะครับผมรีวิวไปแล้วนะก็ถือว่าเซฟดีนะครับนะ ตัวต่อไปนะครับโอบักนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม นะครับคือเป็นผู้รักษาประตูที่ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับนะเม็ดแดงราคาเท่าไหร่นะครับนะ อ่าสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง เอ็ม นะครับนะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง เอ็ม นะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม การพุ่งตัว เก้าสิบ คุมตำแหน่ง เก้าสิบเอ็ด การรับบอล เก้าสิบห้า ตอบสนอง เก้าสิบสอง นะครับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับผมนะใครที่ชื่นชอบไปจัดได้เลยนะสำหรับโอบักนะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับดอนนารุม่านะครับมีหลายร่างเหลือเกินนะครับมีหลายร่างเหลือเกินถ้าเกิดว่าใครไหวงบไหนก็สามารถจัดงบนั้นได้เลยนะจัดร่างนั้นได้เลยนะครับนะแต่ว่าผมยกตัวอย่างมาให้ร่างยูโรป้านะครับนะคือ ผม ผมดูแล้วนะครับคือค่าพลังมันเท่ากันนะสำหรับไอตัว โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม นะครับคือค่าพลังมันเท่ากัน ผมก็เลยแนะนำว่าซื้อตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าราคามันถูกกว่ากันนะครับผม ดอนนารุม่านะครับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับนะการพุ่งตัว เก้าสิบหก คุมตำแหน่ง แปดสิบเก้า การรับบอล แปดสิบเจ็ด การตอบสนอง เก้าสิบห้า นะครับนะ สำหรับดอนนารุม่านะครับนะ เม็ดแดงราคาเท่าไหร่นะครับเม็ดแดงราคาสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เอ็ม นะครับนะอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะแค่เม็ดแดงก็พอแล้วนะเราไม่ต้องซื้อเม็ดส้มก็ได้นะหรือใครที่มีงบเยอะๆก็ไปสามารถจัด โอ วี อาร์ เยอะๆได้เลยนะครับผมนะ และนี่ก็เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเม็ดแดงที่ผมเอามาแนะนำนะครับราคาไม่เกินเอ่อก็มีเกินแหละมีเกินเอ่อในส่วนของเชดนี่นะครับนะ สามสิบสี่ เอ็ม นะครับนะ ที่เหลือก็ต่ำกว่า สามสิบ เอ็ม นะครับผมนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับนะหรือใครที่ผมอยากให้ผมแนะนำตำแหน่งไหนเม็ดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่งบเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับร้าน คุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะ add ไอ ดี Line ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับนะราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฝากกันไว้ด้วยนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆครับ